มาครับ
แล้วรอช่างภาพของชมรมกีฬา
การท่าเรือ FC ครับมาในชุดสีน้ำเงินแสดครับ
รอช่างภาพ
มีการเสี่ยง เรียนเป็นคุณณรงค์ทั่งเรืองครับ ผู้สอนเป็นคุณปิยวัฒน์ประเสริฐสุดครับ เอาละครับเกมเริ่มครับไปได้แล้วออกไปทางซ้ายสุดทำชิงมาแล้วณัฐวุฒิศรีจันทร์ณัฐวุฒิได้ไหมได้อยู่แล้วยังไงจังหวะนี้ โอ้โหโดนจิ้มจังหวะสุดท้ายครับแล้วบอลมาที่นวการยิงติดเซฟครับโอ้โห ยังได้อยู่แล้วเคลียร์ทิ้งมาก่อนเลยครับทางภัครพลมัดอดัมครับเซนต้องย้อนหลังกลับไปเอาแล้วจะโดนแซงไปแล้วครับ แล้วหลุดมา2-1สถานการณ์2-1ให้มาลูกนี้นะเป็น อูไม่เข้า แรกกันก่อนครับ เลี้ยงขึ้นมาของณัฐนนท์กาสาครับ ให้มาที่ ณัฐวุฒิศรีจันทร์ครับยิงลูกนี้ครับ ไม่ผ่านครับ ครับแต่เปิดมาก็ไม่ดีครับแล้วเป็นโอกาสของ อัสสัมชัญธนบุรียิงลูกนี้ก็ไม่ครับ จังหวะได้ยิงครับ ของทางระพีพัฒน์แจ่มนามครับยิงไปเนี่ย รับไม่อยู่ในจังหวะแรกครับแต่ว่าบอลยังไม่มิราโก้ครับ มิราโก้วิ่งเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เอ้า ดูจังหวะยิงของมิราโก้ครับ แล้วบอลยังแย่งกลับคืนมาได้ครับมาที่อัสดาหอมหวนพอให้ออกซ้ายมิราโก้ปาดเข้าไปในกรอบแล้วลูกนี้ไม่ถึง และได้ยิงลูกนี้ก็ตามมาเซฟได้ครับ จังหวะนี้ครับปาดเข้ามาของมิราโก้ครับ แล้วไม่ถึงครับจังหวะแรกครับ ยิงมาก็ยังตามมาตะปบได้ครับแต่ว่าคว้าไม่อยู่ครับเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยครับแล้วพิพัฒน์แจ่มนาม บอล2เป็นของการท่าเรือแล้วยิงไกล เท้าซ้ายครับยกมือให้สัญญาณเพื่อนครับเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วได้มงโอ้โหยังไม่ได้ครับแต่มุมของทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ ปั่นเข้ามาแล้ว ออกมาถึงก่อนครับทางภัครพลครับได้ขึ้นก่อนครับ แล้วเลี้ยงเข้ามาครับศิลวิทย์ได้ปั่นลูกนี้ ไม่ได้ครับศิลวิทย์ แหวกมาครับแล้วซ้ายของเขาครับ พยายามจะปั่นเข้าเสาสองแต่บอลไม่ตรง แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ การท่าเรือ FC ครับยังเสมอกับทางอัสสัมชัญธนบุรีอยู่ครับ0-0ครับ แล้วยังได้อยู่ที่พิธานแล้วยิงโอ้โหได้ ทักทายก่อนเลยครับทางพิธานครับจังหวะนี้ครับพิธานเกียรติทองครับ ได้ยิงด้วยซ้ายครับบอลมัน ติดไซก้อยหลุดประตูไปครับ เข้าไปที่กอบชัย กอบชัยโยกมาลูกนี้แล้วถึงด้วยลูกนี้ได้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้นวการผาอาจครับ ดูจังหวะนี้ครับ กอบชัยครับโอ้โหยกไปน้ำหนักพอดีเป๊ะเลยแล้วนวการครับ ไม่ได้ครับ เลี้ยง ขึ้นมาแล้วแทงต่อมาในกรอบอ้าวแล้ว โอ้ได้เฉยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เลยครับ ดูครับโอ้โหได้แตะครับถึงก่อนครับ ดูจังหวะให้ครับธีรพัฒน์เพชรจีนครับ แล้วโอ้ไม่ทันครับกล้องไม่ทันครับ บอลมาถึงกอบชัยกอบชัยให้ทางซ้ายธนกิจดวงตะวันธนกิจโยกเข้าไปตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ อีกครั้งครับภาพช้าครับ จังหวะธนกิจโยกครับ เข้ามาแล้วพุทธิพงศ์ครับ ตันครับแล้วออกมาซ้าย ปณธรให้ไปซ้ายสุดแล้วจับได้ในกรอบเขตโทษยิงลูกนี้ติดเซฟ เคลียร์ทิ้ง ทางการท่าเรือ FC ต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับแล้วมาจังหวะนี้ก่อนแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับ ณัฐวุฒิศรีจันทร์ครับ บอลลงมาของณัฐวุฒิศรีจันทร์คือหลังกันไปแล้วเบิร์นขึ้นไปเร็วครับคนที่อยู่ที่บอลเป็นกอบชัยกอบชัย แล้วได้ครับ โอ้ได้เป็น ลูกโทษที่จุดโทษเลยครับ ป่านี้ครับ
ครับขออนุญาตเปลี่ยนผู้เล่นครับผู้เล่นหมายเลข22 ผู้เล่นหมายเลข
นี่ครับ เข้าไปโอ้โหแล้วโดนกระแทกข้างหลังจริงๆครับ
29ครับ ชินวัฒน์เรือนแดง
คนที่ทำเสียจุดโทษเป็นธนาพลกิตตินรินทร์โชติครับ ธนกิจดวงตะวันวิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
นะครับ11ครับธนกิจดวงตะวันครับ
1-1ครับ
ครับ
กันอีกครั้งครับจังหวะจุดโทษครับ ธนกิจดวงตะวันครับ เรายิงได้นิ่งเลยครับ เรียบร้อยครับ ตีเสมอแล้วครับการท่าเรือ FC เข้ามา ปณธรพลิกเข้าไปปณธรพลิกจ่ายเข้าไปโอ้โหไม่มีใครเข้าถึงเลยครับตรงนั้นมองข้างหน้าครับแล้ว เปิดเกมยาวๆขึ้นมาเลยครับ เอาแล้ว ได้ด้วยครับทางนวการเล็งจี้เข้าไปแล้วได้ครอสเข้าไปลูกนี้แล้วยิงโอ้ไม่โดน โอ้โหไม่ได้ครับ มาทางด้านขวาครับอ้าวแล้วเตะแปกไปเองแล้วนวการโอ้โหชิงจังหวะไม่ได้ครับสรศักดิ์ จี้อาทิตย์อ้าวแล้วบอลมาถึงพุทธิพงศ์อุปการะโคตรเข้าไปข้างในแล้วยิงลูกนี้เอ้ายังติดเซฟ ยังติดเซฟอีก โอ้โหสองครั้งแล้วนวการได้ยิงอีกทีหนึ่งก็ยังติดครับ ดูจังหวะนี้ครับ พุทธิพงศ์อุปการะโคตรครับเห็นเพื่อนอยู่ตำแหน่งดีกว่าครับแล้วจ่ายไปครับ ยิงลูกนี้เน้นๆแล้วครับแต่ว่ายังปัดได้แล้วจังหวะซ้ำก็โดนปัดอีกครับ โอ้โหเนื่องครับจากจังหวะยิงของการท่าเรือครับแล้วเนี่ยครับโอ้โห นวการได้ยิงครับ ทีละนั้นบอมเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินก็เป่าหมด
หมดเวลาการแข่งขัน
เวลาการแข่งขันไปครับ
สโมสรการท่าเรือเอฟซี
เป็นการท่าเรือ FC ครับ
แล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญครับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเสมอกัน 1-1 ครับ
กับเสมอกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับด้วยสกอร์1-1ครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญของการท่าเรือจริงๆครับกับชัยเจริญประดิษฐ์วงศ์ครับ
ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับ